เอาจริงๆ เพราะมันเด็ดขาดโดยคนเดียว จะสู้เหรอ จะฟ้องใช่ไหม ฟ้องเลย คนเดียวเลย สั่งตัดสินใจตูมเดียวบอกดำเนินการต่อได้เลยนะ <laughs> นี่ไง จบไหมล่ะ จบ สบายใจนะครับ ทีเดียวจบรู้เรื่อง เห็นไหมล่ะ ชัดเจนไหม ชัดเจนครับ เพราะฉะนั้น คนเดียวแกนั่นแหละ ตัดสินใจคนเดียวดีที่สุดแล้วนะ ก็เรียกว่าเป็น คนแกร่งแล้วนะ แล้วก็ขายของไปนะ หาเงิน และ FC ก็สนับสนุนอยู่แล้ว เพราะว่าหลายๆคนก็ช่วยเหลือกัน ใช่ไหมคุณเฉลียวนะ ใช่ ป้าแกเป็นคนฉลาด มอง ใช่ เขาพูด มีหลักการนะครับ แอดว่าเขามีหลักการมากกว่าลุงด้วยซ้ำไปนะ <laughs> ลุงเนี่ยโอเค เขาเป็นคนแบบนั้นน่ะ เป็นคนที่โผงผางพูดทะลุมุทะลุปุดันอะไรไปเนี่ย แล้วทุกคนก็พูดเป็นเสียงเดียวกัน เนี่ยแหละ แต่ป้าเขาไม่ได้มีแบบนั้นเนี่ย ก็คือจบในทีเดียวแล้วพูดมีเหตุผลพอสมควร คือไม่มีพูดเล่นน่ะ ไม่มีเอามาพูดเล่นกันนะ แต่ลุงจะโดนเรื่องพูดเล่นไปเยอะ ลุงจะโดนเรื่องพูดเล่น พูดแล้ว ไม่จริงจังนะ บางทีล้อเล่นในจังหวะที่ไม่ควรล้อก็มีเยอะแยะนะครับถ้าเราไม่เข้าใจกันนี่ก็ต้องมีเคืองกัน แต่ป้าแกไม่มีนะ พูดเป็นการเป็นงานนะครับ พูดจริงๆจังๆ พูดเป็นธรรมดานะ เหมือนผู้ใหญ่ ก็พูดกันเข้าใจง่าย มันก็เข้าใจไง ก็ไม่ได้มีปัญหานะ เพราะว่า คุยกันแล้วมันก็แล้วกันจบนะครับ แค่นั้นเลย นี่แหละ คือพูดในเหมือนกับ เป็นผู้นำอะนะครับ ก็ต้องไม่มี เหลาะแหละนะครับ พูดคำไหนคำนั้น แต่ยังไงเขาก็ผ่านเรื่องราวมาเยอะแยะมากมายนะผ่าน ร้อนผ่านหนาวมานะครับแล้วก็เรื่องเลวร้ายเยอะแยะมากมายผ่านมาเยอะ แกก็อยู่ได้ทุกวันนี้ แกก็ถือว่าแกประสบความสำเร็จแล้ว แล้วก็ทนทาน ทุกสภาวะ สถานการณ์ทุกสภาวะอากาศเลยว่าง่ายๆไม่ว่าจะร้อนจะหนาว จะยังไง ก็อยู่ได้นะครับไม่ว่าสถานการณ์เลวร้ายแค่ไหนเขาก็ผ่านมาได้หมด เพราะฉะนั้นเรื่องต่อไปก็ไม่ใช่ปัญหานะ จะเกิดอะไรขึ้นเขายอมรับ ไม่ใช่จะไปใส่ความแก โอ้ยระวังนะโอ้โหจะเป็นอย่างนี้จะอยู่กันยังไงพวกนั้นจะพูดอย่างนี้ประจำเลยเฮ้ยจะอยู่จะเลี้ยงลูกได้เหรอจะอยู่กันยังไงนู่นนี่นั่นเห็นไหม ไม่ต้องไปกลัวเขา ไม่ต้องไป ข้องใจนะครับไม่ต้องไปกลัวเขา นะดูแลครอบครัวตัวเองดีกว่าหรือดูแลตัวเองดีกว่าไม่ต้องไปสนใจเขา เขาสบายอยู่แล้วลอยลำด้วย นะ ชิลๆด้วย เอาจริงๆ ไอ้คนที่พูดนะมันไม่ย้อนกลับมาดูตัวเองสิว่ามันจะ ลอยลำไปไหม หรือมีปัญหาอยู่นะมันยังอย่างนั้นใน FC มันชอบ ไปกลัว คือไปวิตกจริตในเรื่องส่วนตัวของเขาในเรื่องครอบครัวเขาวิตกจริต คิดไปแทนเขาไปหมดคิดแทนเขาอะ ว่าเฮ้ยไม่กลัวเหรอโอ้เดี๋ยวเกิดเรื่องนู้นเรื่องนี้ขึ้นมานะ ยอมซะ รับสารภาพซะอย่างเงี้ย จะได้เบานะจะได้ออกมาเร็วๆ คือมันพูดนี่มันย้อนแย้งกับความคิด ความอ่านของเขาเลยคนละเรื่อง ถามเขาหรือยังว่าเขาโอเคไหม หรือจะให้เขาทำอย่างงู้นคือสอนเขาทุกอย่าง สอนกระทั่ง การวางตัวนะครับการครองชีวิตอยู่ตรงนั้นสอนทุกอย่างทำเดี๋ยวครับมันจะเก่งไง <laughs> การที่สอนเขาได้ขนาดนั้นคุณต้องเป็นเจ้าของบริษัทใหญ่โต เป็นหมื่นล้านเลยนะ เพราะว่าคุณเก่งแล้วคุณอยู่ในระดับนั้นคุณเก่งแน่ๆอันนี้เรายอมรับ แต่ว่าคุณยังไม่ได้ไปถึงไหนคุณจะไปสอนเขาได้ยังไงในเมื่อดูหันกลับมาดูตัวเอง นะคือเก่านะ เหมือนเดิม เพราะฉะนั้นไปสอนเขาไม่ได้หรอก การที่จะสอนคนเนี่ยมันก็ต้องตัวเองต้องทำเป็นแบบอย่าง ต้องทำให้เห็นนะว่า คุณเนี่ยทำได้แล้วคุณก็ทำให้เห็นไปแล้วเนี่ย แต่ที่คุณเลวกว่าเขาเนี่ยอย่าไปสอนเลยสอน คนเขา คนเอาพูดง่ายๆนะ คนเขาดีอยู่แล้วนะ คนที่เขาทำความดีเนี่ยเขาก็ไม่คิดว่าจะทำความชั่วได้นะ แอดพูดได้เลยนะเอาจริงคนที่เขา เข้าวัดเข้าวาฟังเทศน์ฟังธรรมนั่งวิปัสสนานั่งนู้นเนี่ย เขาก็ทำในเรื่องที่ผิดทำในเรื่องที่บาปเนี่ยเขาคงทำยาก <coughs> เขาไม่อยากทำด้วยแหละ ถูกไหม <coughs> สวัสดีคุณสิริกุลด้วยนะครับผม ใช่ไหม แล้วก็ไอ้คนชั่วเนี่ย คนชั่วเนี่ยมันจะทำความดีมันทำยาก มันจะไม่ค่อยชอบทำด้วยล่ะแล้วมันก็ทำยากด้วย ไม่อยากทำด้วยเพราะว่ามันถนัดแต่ทำความชั่วไง ได้ไหมมันก็ถนัดแต่ความชั่วมันไม่อยากจะทำความดีเพราะอะไรก็มันทำยากเลยมันไม่เคยทำมันไม่อยากทำด้วยมันไม่ชอบด้วย ถ้ามันทำได้มันทำไปแล้วมันก็ไม่ทำแล้วคนดีเนี่ยเขาจะทำความชั่วไหมเขาก็ไม่ทำเขาไม่ทำเพราะอะไรก็เขาทำแต่ความดีเขาจะไปทำความชั่วทำไมถูกไหมล่ะก็มันสวนทางกันอยู่แล้ว ผิดกับคนชั่วคนชั่วมันก็ชอบทำชั่วสิ อย่าลืมว่าทำชั่วได้ดีมันจะมีเหรอมันไม่มีหรอกมีแต่ติดคุกติดตารางกันเสียเงินเสียทองกัน ก็เพราะพวกนั้นมันทำไม่ดีไง <laughs> ใช่ไหม ถ้าทำดี มันจะมีปัญหากับเขาไหมล่ะมันจะมีประเด็นกับเขาไหมมีเสียเงินเสียทองไหมมันก็ไม่มีไง ก็เพราะอย่างนี้แหละ คนชั่วก็คือชั่วอย่างเดียวไม่คิดจะทำความดีด้วยล่ะเคยมีไหม คนชั่วไปชอบไปทำบุญมีไหมไม่มี <laughs> FC ก็ดูสิมันไม่ค่อยชอบหรอกทำบุญทำเบิญอะไรไม่รู้จักด้วย มันบอกว่าทำบุญเสียเปล่าไหว้เจ้าดีกว่าว่างั้นโอ้โหเป็นไงไหว้เจ้าดังได้กิน ทำบุญก็ให้ไงทำบุญทำทานนี่ก็ต้องให้ไปเลยนะ ไม่ได้คิดจะเอาคืนมากินนะไม่คิดนะ ทำแล้วก็ให้ไป แต่ไหว้เจ้านี่มันยังลาออกมากินได้นะ มันอย่างนั้นเนี่ย นี่ชีวิตคนเรามันเป็นอย่างนั้น ตอนนี้ก็กรรมกำลังตามสนองอยู่นะ FC นะ เดือนนี้แหละ เป็นเดือนแห่งวิบากกรรมนะครับ FC กรรมเนี่ยตามมาติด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 แล้วตอนนี้ หยุดเดินไม่ได้หยุดเดินกรรมก็ยังตามมาอยู่มันเดินไม่หยุดด้วยนะกรรมเนี่ย มันเดินช้าแต่มันเดินชัวร์ๆครับมันมาถึงแน่ มันดู GPS ด้วยว่ามาหาใครบ้างเนี่ย <laughs> มันจ้องอยู่แล้ว FC เดี๋ยวมันก็มาถึง ใจเย็นเนี่ยน่าจะเป็นกลางเดือนนี้นะน่าจะมาถึงนะ FC นะ เดี๋ยวคอยดูกัน มันเดินมาเรื่อยๆไม่ได้ขึ้นรถหรอกเดินมา แต่ก็ใช้เวลาหน่อยแต่มาชัวร์ หยุดเมื่อไหร่มันเดินถึงตัวเมื่อนั้น บางคนก็ ติดตัวไปแล้วหลังนี่ไม่ว่างเลย คือหายใจลดต้นคออยู่ตลอดเวลาคิดดูก็แล้วกัน ทำกับเขาไว้ FC คนเรานะบาปกรรมเราก็เห็นกันอยู่ว่าเขา ทำไว้ยังไงแบบไหนบ้างเห็นไหม ทำให้คนที่เขาไม่ได้รู้อิโหนเหน่เดือดร้อนนะครับ เป็นเพราะว่าคำพูดนี่แหละ <coughs> รู้ก็ทั้งรู้ว่ามันผิด แต่เขาก็ยังดันทุลังนะครับนะ ให้มันผิดไปได้ มันก็เลย ส่งผลให้การ ทำกรรมนะครับ มันก็เลยต้องทำไปต่อเนื่องด้วยทำแล้วก็ต้องทำยาวเลย FC ทำไปเรื่อยๆทำยาวไปเรื่อยๆเรื่อยๆเห็นไหม สร้างประเด็นสร้างปัญหา เราก็มองเห็นอยู่แล้วเนี่ยสร้างต่อเนื่องด้วย เขาเรียกว่าทำกรรมต่อเนื่อง เป็นทอดๆแล้วกรรมเนี่ยมันค่อยๆสะสม สะสมไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆสะสมไปสะสมไป พอมันเยอะขึ้นเยอะขึ้นมันก็เก็บไม่ไหวไงมันมีที่เก็บประมาณนึง คือต้องแตกมาอีกทีคือ ต้องกระจายออกมาเลยแตกออกมาก็คือ สนองเลยนะครับ เอามารับกันหน่อย รับกรรมกันไป เพราะว่ามันเยอะแล้วไงค่อยๆทยอยรับไป เพราะมันเยอะเกินไป มันล้น นี่แหละ แล้วก็สะสมใหม่ถ้าคุณยังไม่เลิกกูก็ทำใหม่เดี๋ยวคุณก็โดนใหม่อีก มันก็จะเป็นอยู่อย่างเงี้ย ไม่หยุดเพราะว่ามันมี คนสนับสนุนให้ทำแบบนี้อยู่แล้วไงใช่ไหมคุณไม่ทำเขาก็ยัดเยียดมาให้ <laughs> มันก็แปลกดีเหมือนกันนะ อีกคนนึงเป็นคนคอยส่งเสริมนะครับคอยสนับสนุนในการทำพวกนี้ ถ้าไม่มีก็จะสรรหามา สรรหามาให้ เอ้ยวันนี้เองทำโอนะ ทำโอทีนะเดี๋ยวหางานให้ทำ ไอคนทำก็ทำตายอะ ทำตลอด ทั้งปีเลยเพราะอะไรก็มันหางานตลอดเนาะหางานเข้ามาหาแต่งานเข้ามาก็ คนที่รับทำก็ทำอย่างเดียวเลยโอ้โหทำไมมาหางานให้ทำแท้ เขาชอบหางานเนี่ย สงสัยชาติก่อนจะเป็นนายหน้านะดูท่าทางเนี่ยชอบหางานให้จังเลย เอ้ยเดี๋ยว ลูก เองทำโอหน่อยนะแม่หางานมาให้แล้วนะ <laughs> รับงานไปทำแล้วกัน แก้ให้ได้หาแต่โจทย์มาให้แก้นะครับ หมดโจทย์นี้ก็เอาโจทย์ใหม่มาให้แก้อีกแล้ว ขยันจริงๆ ก็รับไปเถอะนะฮะ FC คุณก็รับไป ถึงจะบ่นก็ไม่ได้นะครับเพราะว่า เขามีความสามารถเนี่ยแล้วเขาก็เลิกทำไม่ได้ด้วยนะเลิกขยันเลิกหางานก็เลิกไม่ได้เดี๋ยวมันเป็นอาชีพเขาด้วยไง อาชีพเขาคือหางาน มาให้ลูกทำ ลูกจะสำเร็จหรือเปล่าไม่รู้นะครับ คนที่ไม่ดีใช่ครับผมนะครับ คุณนวรัตน์นะครับ ก็ ขนาดแกอยู่ข้างในก็ยังมี ไปแคะไปแกะไปเกาแกเลย นะ ถ้าคิดว่าอยากจะไปแกะเกาข้างในก็ตามเขาไปอยู่ข้างในสินะมันไม่ยากนี่ถูกไหม <laughs> ไม่ยากเลยถ้าคิดจะตามเข้าไปแซะอยู่ข้างในก็ตามมันเข้าไปได้ไม่ใช่ปัญหานะครับ แล้วก็ ทนายดังนะ FC นะทนายดังเนี่ย เขาโดนคำสั่งนะครับศาลไทฟงนะครับตัดสิน จำเนี่ย ปี4นะครับปี4เดือนเนี่ย ที่นครพนมนะ FC นะที่นครพนมนะ เขาโดนตัดสินนะครั้งที่ผ่านมาเนี่ย ศาลที่ นครพนมนะที่เขาตัดสินเนี่ย ตัดสินให้ติดปี4เดือนน่ะก็ที่ศาลพนมเนี่ยนครพนมเนี่ย แต่เขาคงไม่ได้ย้ายมาเพราะว่าเขาติดอยู่ ไอ เรือนจำกลางแล้วไงเขาไม่ได้ย้ายมาโอ้ถ้าย้ายมาก็เจอกับลุงแน่นอน FC นะ <laughs> เจอกันแน่นอนถ้าย้ายมาอยู่นี่ก็เจอกันแน่นอนอ่ะ แต่นะเขาโดนแล้วไม่รอลงอาญาด้วยโดนจำเลย นะครับ <coughs> คดีหมิ่นประมาทหรือยังไงเนี่ยนะ คือโดนไปคงจะหลายดอกแล้วล่ะ และครั้งล่าสุดก็คือโดน ตัดสินโดยไม่รอลงอาญาก็เลยจำไปเลยยังไงเขาก็อยู่ข้างในอยู่แล้ว อยู่ข้างในอยู่แล้วก็เลยอยู่ไปเลย ถ้าเขาไม่ได้มีอะไรมาก่อนนะเขาจะย้ายมาอยู่ที่นี่เลยนะย้ายมาอยู่เพราะเหตุมันเกิดที่นี่ไง ย้ายมาอยู่นครพนมแล้วก็จะได้เจอกับลุงละงานนี้นะ ก็จะได้คุยเรื่องเทเรื่องอะไรกันแล้วล่ะ คุณหมอมินนะครับคุณเตโอนะครับสวัสดีครับผม แดงนะครับสวัสดีครับผม เป็นไรก็ต้องรับกรรม ไปด้วยนะ โดนหมด อ่ะที่ไม่โดนนั่นก็โดนอยู่นะ อันนั้นเขาก็โดนอยู่นะ FC นะเขาก็โดนนั่นน่ะ เขาก็โดนเสียเงินเห็นไหมล่ะมันเป็นวิบากกรรมของเขานะ แล้วใครทำล่ะ ก็ใครทำล่ะคนเดียวกันทั้งนั้นแหละ คนบ้านเดียวกันทั้งนั้นที่เขาทำเห็นไหมล่ะ แล้วก็โด